รู้ใครในโซเชียลนี่แหมสนเข้าท่าไปตัดรูปหัวหน้าพรรค3คนแล้วแปะตัวการ์ตูนโดเรมอนกำกับ อนุทินนี่กำกับด้วยรูปใจแอนหัวหน้าเท้งนี่กำกับด้วยรูปโซเนโออาจารย์เชนเนี่ยกำกับด้วยรูปโนบิตะผมเคยเป็นเด็กมาก่อนไม่ใช่เกิดมาแล้วตัวเท่านี้เลยโดยลักษณะและอุปนิสัยนี่ไอ้ใจแอนนี่มันตัวใหญ่ พลังมันเยอะทั้งพลังในระบบนอกระบบ แต่ไอ้นี่วันๆคิดแต่จะแย่งของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา อะไรมันแย่งมันยึดได้ก็ยึด อะไรมันหัวได้มันก็หัวไอ้ใจแอนนี่เชียวละ อีกคนหนึ่งเนี่ย ไอ้ซูเนโอะ ไอ้ซูเนโอะเนี่ยลักษณะนิสัยตามท้องเรื่องเนี่ยไอ้นี่มันคิดว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนอยู่ตลอดเวลา พูดเก่งพูดเยอะแต่ทำอะไรไม่เคยเข้าท่ากับเขาหรอก แต่ขนาดว่ามันคิดว่ามันฉลาดกว่าเพื่อนขนาดพูดเก่งพูดเยอะแต่ไม่รู้เวรกรรมอะไรมันเป็นลูกไล่ไอ้ใจแอนอยู่อย่างสม่ำเสมอ มันมีอะไรมันก็เอาไปทูลหัวให้ไอ้ใจแอนหมด มันมีของอยู่150ชิ้น150เสียงมันก็เอาไปให้ไอ้ใจแอนหมด ส่วนโนบิตะโดนประจำโดนตลอดเวลาบางทีก็โดนไอ้ใจแอนรังแก บางทีก็โดนไอ้ซูเนโอะใช้เล่ห์เหลี่ยมบางทีไอ้ใจแอนกับไอ้ซูเนโอะก็รวมหัวกันรังแกแต่โนบิตะดีอย่างครับรอดมาได้ทุกทีเพราะมีของในกระเป๋าวิเศษของโดเรมอน ผมไม่รู้ว่าใครเป็นใจแอนเป็นซูเนโอะผมไม่รู้นะครับผมพูดตามเรื่อง แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยเป็นโนบิตะ โดเรมอนคือพี่น้องประชาชน แล้วของวิเศษที่โนบิตะเพื่อไทยได้จากกระเป๋าโดเรมอนพี่น้องประชาชนคือคะแนนเสียงที่ท่านให้ตลอดมา กาเพื่อไทยทั้งสองใบจัดการทั้งใจแอนทั้งซูเนโอให้หลีกไปก่อนพี่น้อง